สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ชาวราศีพิจิก Scorpio นะครับ รูปสัญลักษณ์ก็ตามชื่อ Scorpio ก็คือแมงป่องนั่นเองนะครับ ชาวราศีแมงป่องพิจิกเป็นยังไงบ้างนะ ปักสองนี้มีเรื่องราวใหญ่โตนะครับ คือในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเกณฑ์ดวงก็ มีดาวพระศุกร์นะครับ ย้ายออกจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนู ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวประจำความมั่งคั่งของดวงชะตามนุษย์ครับ ท่านเป็นดาวประจำศิลปะ ท่านเป็นดาวประจำความประทับใจ คนเรามีเงินเก็บมากก็เพราะดาวพระศุกร์สวยงามในดวงครับ คนเรามีเงินใช้ทั้งยามหนุ่มยามสาวไปถึงยามแก่ ก็เพราะดาวพระศุกร์มีจังหวะที่ดีในดวงครับ ดาวพระศุกร์อยู่ราศีไหน ราศีนั้นมีสตังค์ใช้ แต่ในเวลานี้นะครับ ชาวราศีพิจิกต้องฟังให้ดี เพราะการแก้ไขการรับมือเป็นเรื่องที่ ถึงเวลาของเราที่จะต้องทำแล้วครับ ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีพิจิกมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านย้ายไปที่ราศีธนูในวันที่ สิบเก้า มกราคมโดยพลังและ ยี่สิบสอง มกราคมแบบสมบูรณ์นะครับ เมื่อท่านย้ายไปแล้วปุ๊บ หมายถึงคนที่มีสตังค์มากๆ ไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา ท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับ เวลาเราไปเที่ยว ที่ไหนไปกัน สี่ห้า คนนะครับ เรามีสตังค์น้อย เพื่อนของเราไปด้วยมีสตังค์ปานกลาง นะครับ เราก็อาจจะได้กินได้นอนได้ใช้ ในทุกๆอย่างตามสตังค์ของเรา แต่ถ้าในกลุ่มเพื่อนของเรามีใครสักคนหนึ่งมีบุญวาสนามาก มีสตังค์เยอะ นะครับ เราก็จะพลอยได้รับผลประโยชน์ เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขาก็จะไม่ยอมให้ตัวเองลำบาก ทั้งๆที่เขามีสตังค์จ่าย เขาก็จะต้องใช้เงินของเขาซื้อสิ่งที่เหมาะกับเงินทองของเขา และเราเองก็จะได้รับอานิสงส์ไปด้วย บัดนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเทพแห่งสตังค์เทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยความสวยงาม ย้ายออกจากบ้านของเราชาวราศีพิจิกเรียบร้อยแล้ว ไปสู่บ้านใหม่ราศีธนู แต่การที่ท่านไปอยู่บ้านใหม่ในราศีธนูนั้น ตัวเราที่ไม่ปรับตัวเนี่ยผมใช้คำนี้นะครับ ตัวเราชาวราศีพิจิกที่ไม่ปรับตัว ไม่เคย รับรู้กับ ความเปลี่ยนแปลงว่าวันหนึ่งมันจะไม่มี วันหนึ่งมันจะมีน้อย วันหนึ่งมันจะขัดสน คนที่ไม่ได้เห็นสิ่งนี้ไว้ตั้งแต่แรก คนที่ไม่คุ้นชิน คนที่ไม่ได้จินตนาการ คนที่ใช้ชีวิตแบบคนรวย ถึงเวลาดวงดาวย้ายไปแบบนี้ ทายได้เลยว่านะบอกได้เลยว่าเกิดความทุกข์อย่างมากครับ เพราะว่าคนจน คนจนถ้าใช้ชีวิต ใช้เงินทองแบบคนรวย ก็จะยิ่งจนลงเข้าไปอีก อ่าก็จะยิ่งจนลงเข้าไปอีก ส่วนคนรวยถ้ากินอยู่แบบคนจน ก็จะยิ่งรวยเข้าไปอีก นี่เป็นสัจจะเป็นข้อคิดเป็นหลักธรรม เพราะนั้นกระบวนการของดาวพระศุกร์เมื่อ ธนบดีผู้มีทรัพย์เนี่ยย้ายไปอยู่ราศีธนู ชาวราศีพิจิกจึงตกอยู่ในตำแหน่งที่สิบสองของพระศุกร์ ถ้าเรานับกันในการเดินทางของพระศุกร์เราเลยกลายเป็นวยายะบวะ เป็นสภาวะที่สิบสองของพระศุกร์ทันที อันชาวราศีพิจิกเนี่ย จนลงแน่นอนตังน้อยลงแน่นอนแต่ เฉพาะผู้มีพฤติกรรม ที่ไม่เตรียมตัว ที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวที่ไม่ ได้เตรียมใจไว้หรือผมพูดเป็นภาษาตรงๆว่าผู้ตกอยู่ในความประมาทเรื่องทรัพย์ จะเกิดปัญหาอย่างมากนะครับ แต่นี้ในการโยกย้ายอย่างนี้เนี่ย มันก็ยังมีเรื่องดีงามที่แบบว่าช่วยให้เรานั้น ไม่ถึงกับแย่ลงไป เดี๋ยวผมจะ เอาเรื่องแก้เรื่องดีงามเรื่องที่จะต้องปรับมาบอกพวกเราแบบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาฟังกันท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับก็สำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ มันเป็นธรรมดาที่ดาวจะต้องเดินต่อไปข้างหน้าดาวย้ายเป็นเรื่องปกติครับ เราเองก็ต้องดีใจตอนท่านย้ายเข้ามา และทุกอย่างไม่เที่ยงมันจะต้องมีวันที่ท่านย้ายออกไป ใครที่อยู่ในความประมาทไม่คิดว่าชีวิตเราจะตกต่ำ แน่นอนครับเขาต้องเจอกับความตกต่ำเข้าสักวันหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้เราควรทำอะไร ตอนนี้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่เดือดร้อนอยู่การเงินมันพลิกผันมันไม่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมีสองข้อเท่านั้นนะครับข้อที่หนึ่ง เราจะต้องเลือกใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้น อันนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์มงกุฎเอาอะไรก็ไม่รู้มาบอกเราก็คงจะบอกกับตัวเองว่าเราก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เราใช้สิ่งที่เราจ่ายทุกวันนี้ก็จำเป็นทุกอัน แต่ท่านผู้ชมเชื่อผมไหมครับว่า ถ้าพวกเราได้ลองไปบวช เนกขัมมะ ลองไปนุ่งขาวห่มขาวใช้ชีวิตบวชปฏิบัติเนกขัมมะก็คือไป บวชในวันโกนวันพระไปอยู่วัดไปนอนวัดดูนะครับ ความว่าความจำเป็น ของเราเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยเราเว้นได้ หลายๆอย่างเนี่ยเราอดมันได้ หลายๆอย่างเราไม่มีไม่ใช้ ไม่ตายไม่เป็นไร นะครับเพราะนั้นเรื่องแรกเลยก็คือ การอยู่กินใช้แบบพอดี ถ้าเราหาสิ่งนี้ไม่เจอ เราคงต้อง แลกทรัพย์แลกสมบัติทุกอย่างเพื่อความไม่พอดีครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวราศีพิจิกจะต้องได้เจอทุกคนแน่นอน นะฮะใครที่อยู่ในหนทางเนกขัมมะอยู่แล้วใครที่อยู่ในหนทาง กินใช้แบบพอดีแบบตามความเป็นจริงอยู่แล้วเป็นผู้พิจารณาในขณะใช้ก่อนใช้หลังใช้ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในการใช้ทรัพย์อยู่แล้วไม่เดือดร้อนแน่นอน แค่รู้ว่ามันไม่ได้หาได้ง่ายเหมือนเดิมเพราะดาวพระศุกร์ย้ายออก แต่ถ้าใครที่ตกข่ายประมาทอยู่นี่คือวิธีแก้วิธีที่หนึ่ง กลับมาสู่ การกินใช้อย่างพอดีตัดเรื่องไม่จำเป็นออก นะลองไปบวชเนกขัมมะดูเพื่อเรียนรู้ไม่ได้บวชเอาบุญไม่ได้บวชเพื่อให้เราขัดเกลามีแต้มบุญอะไรเพิ่มเติมไม่ใช่แต่ไปบวชไปปฏิบัติเพื่อที่จะรู้ว่า จริงๆแกนกลางของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหนนะครับเลือกเอาในสำนักปฏิบัติตามวัดตามวาที่ตัวเอง มีความเคารพเลื่อมใสก็ไป วิธีที่สอง นะครับ เราอาจจะไม่ได้บวชปฏิบัติเราอาจจะไม่ได้นับถือในทางนี้แต่ชอบใจเรื่องดวงหรือ เราอาจจะไม่สามารถทำได้เลยนะครับ วิธีที่สองเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้าคุณไม่ทำข้อหนึ่งก็ต้องเอาข้อสอง ข้อที่สองเนี่ยก็คือ ต้องทำงานประจำ ทำงานปัจจุบันเนี่ยอย่างดีที่สุด ทำงานปัจจุบันอย่างกอดงาน อย่างที่รักและหวงแหนงานการอาชีพตัวเองมากที่สุด อย่าพยายามอันนี้ผมเน้นย้ำนะฮะ อย่าพยายามหารายได้พิเศษในช่วงนี้ ดาวต้นทุนดาวทุนทรัพย์ดาวทรัพยากร ออกจากคุณไปคุณไม่มีเงินเพียงพอที่จะเริ่มอาชีพเสริมใดๆในช่วงนี้อย่างน้อยสี่สิบห้าวันนี้ไม่มี อย่าคิดว่าตังไม่มีตังน้อยก็เลยหาอะไรขาย มันจะเจ๊งลึกกว่าเดิม รอเวลาให้ดาวพระศุกร์ สงบปัญหาของกับเรามากกว่านี้เสียสักหนึ่งก่อน นะรอให้พระศุกร์ท่านคลี่คลายพลังงานให้ตัวเราไม่ได้รับเอฟเฟกต์รุนแรง สักประมาณหนึ่งก่อนแล้วค่อยลงทุนอาชีพเสริมตอนนี้ห้ามเลยสี่สิบห้าวัน คุณไม่มีทุนต่อให้ยืมเขามาก็ยังเรียกว่า ขาดทุนย่อยยับได้นะครับเพราะว่า อยู่ในตำแหน่งวยายะของดาวพระศุกร์นี้เรียกว่าหมดเวลาจริงๆกอดงานประจำให้ดีรักษางานประจำให้ดีรักษาอาชีพตัวเองให้ดี อย่าคิดหาอาชีพเสริมตอนนี้เพราะทุนที่เราจะลงมันไม่ได้เต็มที่สวยงาม เราลงไปแล้วสเกลธุรกิจเล็กเกินไปก็เจ๊ง เพราะสเกลเล็กเกินไป นะครับเราลงไปแล้วสเกลใหญ่เกินไปสายป่านดันไม่ยาวพอ ก็เจ๊งอยู่ดี เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทำงานประจำให้ดีที่สุดใช้จ่ายให้พอดีกับความจำเป็น จะผ่านพ้นได้แน่นอนปัญหามีบังคับเข้มข้นแค่สี่สิบห้าวัน นะครับอาจารย์มงกุฎเอาใจช่วย ชาวราศีพิจิกท่านไหน นะชาวราศีพิจิกท่านไหนมีปัญหาด้านการเงินอยู่ นะมีความรู้สึกว่าที่ผมพูดมันถูกต้องนะ พิมพ์ กับผมนะพิมพ์ในคอมเมนต์บอกได้เลยว่าเป็นอยู่ครับเป็นอยู่ค่ะมีปัญหาอย่างไร ผมจะสวดมนต์อธิษฐานให้ถ้าคุณพิมพ์มานะผมจะอธิษฐานให้ ในช่วงปีใหม่อาจารย์มงกุฎก็มีการสวดมนต์อธิษฐานนะตลอดตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา เพื่อให้สามราศีที่มีปัญหาเนี่ยได้รับอธิษฐานจิตให้ผ่านพ้นไปนะครับ งั้นชาวราศีพิจิกนะพิมพ์คอมเมนต์มาได้ว่าคุณมีปัญหาอะไร เอาแบบคร่าวๆสั้นๆพอนะครับ หรือใครไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์สิบเก้า สอง หนึ่ง สี่ห้าก็ได้นะครับ อ่ะนี่คือชาวราศีพิจิกนะใช้จ่ายแต่พอดีแล้วก็อย่าเพิ่งลงทุนนะสี่สิบห้าวันกลั้นใจอดทนรอนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์คุยกัน ติดตาม อี พี หน้า ดาวราหูดาวพระศุกร์ดาวพระพุธมีเรื่องต้องคุยกันปักหน้าแล้วเจอกันใหม่ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ